สวัสดีครับท่านอาจารย์ดร.วรรณวิไล อาจารย์ครับคืออย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นโรคซึมเศร้ามานาน รู้สึกอยากตายตลอด ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยครับอาจารย์ ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่ชอบพูดคุยกับเพื่อน คิดว่าไม่มีใครรักครับอาจารย์ ผมเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยครับอาจารย์ พ่อเสียตอนอยู่ม หก ผมก็เลยซึมเศร้าแล้วก็ไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ แล้วก็ตั้งแต่พ่อเสียมาก็เล่นยามามาตลอดเลย เป็นยาบ้าครับ และบางครั้งก็ไอด้วยครับไม่ไม่ได้ไปบำบัดที่ไหนเลยครับ อยากจะให้อาจารย์ช่วยให้หายครับ
คิดจะฆ่าตัวตายใช่ไหมลูก อยากหายไหม อยากหายนะเออให้ฟังให้เปิดจิตให้อารมณ์ดี
ครับ
คือตอนนี้เธออย่าเครียดเธออารมณ์ดีเลย เชื่อมั่น คือเธอเครียดแล้วเท่ากับเธอไปให้กำลังมันให้ไปให้อาหารให้น้ำมัน อารมณ์ลบนี่คือไปเติมขุมกำลังมันแล้วไปเรียกมันเข้ามาอีก นี่เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลย ความอยากในด้านดีเต็มที่เข้าใจไหมเพ่งด้วยอารมณ์สบาย
ครับ
ตอนนี้เธออยากได้อะไรมากที่สุดในชีวิตเธอ ระหว่างแก้วแหวนเงินทอง ความร่ำรวย กับอยากหายนี่เธออยากได้อะไร
อยากหายอยาก
อยากหาย
มีชีอยากมีชีวิตใหม่ครับ
อยากมีชีวิตใหม่ ชีวิตที่ยังไงคะ
ที่ไม่มีความหวาดระแวง
อืม
แล้วก็ความกังวล
ความกังวล
ครับ เริ่มรู้สึกเอ่อไม่กลัวมากขึ้น รู้สึกแบบเริ่มอยากพูดคุยกับผู้คนมากขึ้น ความหวาดระแวงเริ่มหายไปแล้วครับขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่ช่วยให้เหมือนได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งครับ
ใครๆก็เรียนได้ เรียนง่ายปฏิบัติตามได้เห็นผลเปลี่ยนแปลงทันทีในการเรียนครั้งแรก เปิดจักระทั้งเจ็ดได้รวดเร็วโดยพลังชั้นสูงที่ท่านอาจารย์ดร.วรรณวิไล กันเพ็ชรเชื่อมให้